สวัสดีครับวันนี้กับ dontink React สำหรับวงที่เราจะมา reaction กันในวันนี้นะเป็นวงที่ผมเคยทำความรู้จักไปนะครับใน boy group project นะเป็นวงที่ชื่อเพลงเนี่ยโคตรจะเอกลักษณ์นะครับไม่มีใครเหมือนแน่นอน <laughs> ยาวแบบยาวเกิน แน่นอนครับผมวันนี้เราอยู่กับวง Tomorrow by Together
I said run 미친 듯 크게 웃어줘.
กับ comeback เพลงล่าสุดนะครับชื่อเพลงว่า Loser Lover แล้วกันนะ Loser เท่ากับ Lover เพลงก่อนหน้านี้เนี่ยไอ้ ศูนย์ เอ็กซ์ หนึ่ง Love Song อะไรสักอย่างนะเพลงนั้นแบบโหผมชอบมากนะ sound ดนตรีโคตรดี ไปดูกันเลยดีกว่านะว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ ก่อนจะรับชมนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไปเลยนะผม Loser Lover นะ ผมอาจจะยังจำชื่อ member ได้ไม่หมดครับต้องขออภัยด้วย ส่วนใหญ่วงบอยกรุ๊ปผมตามผลงานเพลงนะ น้อยวงที่จะตามจริงจังขนาดนั้น คนนี้ที่ผมชอบ ยอนจุนนะ โคตรคิวหน้าแบบเฟี้ยวจัดอะ เฮ้ยมาทรงเดิมนะแนวดนตรี
회색빛 차를 타고 달아나고 있어. 빌어먹을 세상 너머 네 손을 잡은 내 손 상처뿐이지 만 It doesn't matter when I'm with you.
ซูบินหวานเจี๊ยบ
이길 수 없던 fighting, bleeding, losing 이젠 지쳤어. 가질
ไปคนนี้นึกชื่อไม่ออก
다면 I fucking keep it low. Crying, crying, crying 이젠
โอ้ยอนจุนโดตัง
No matter what I say 미친 듯 크게 웃어줘. 눈물은 이제 goodbye. Jump to run 절대 뒤돌아
มาในธีมแบบแก๊งลักขโมยไปะเนี่ย
손엔 honey bees. I'm a loser, I'm a loser. Lover with a dollar sign is a loser. I'm a lover,
แนวเพลงนี่คือแบบว่าสไตล์ของไอ้นี่เลยนะ ของ TXT เลยนะ
전쟁 같은 라 지기만 했었던 나 넌 내 구원이었어.
벼랑 끝에서 나의 빛이 나를 이끌어 Making me winner.
บอมกยูเหรอ ใช่ปะมีชื่อลั่นมาในหัว ผมทองนี่น่าจะฮิวนิ่งใครนะ น่าจะแบบว่า แสดงความเป็นตัวเองอะไรอย่างงี้ปะโอ้
From this highway 펼치지 부러진 날개 영원을 향해 flying 안간힘 써봐도 추락해 너와 함께라면 추락도 아름다워 하늘 내 반대편으로 keep going 나 가라앉아 그저 서로를 안아줬음 해 내 어설픈
โย โคตรชอบเลย
끝날 때쯤에 모두가 날 비웃어도 I don't care 가라앉고 싶어 너의 바다에 I said run 미친 듯 크게 웃어줘 눈물은 이제 goodbye jump to run 절대 뒤돌아보지
ยอนจุน เป็นเอกลักษณ์วงดีนะแนวเพลงแบบไม่ไม่เคยเห็นวงไหนเหมือนเลยนะ
I'm a loser, I'm a loser. Lover with a dollar sign is a loser. I'm a lover, I'm a lover. Lover with a dollar sign is a loser.
เอ้ยเนื้อเรื่องต่อกันปะเหมือนเรื่องที่แล้วก็มีแบบเกี่ยวกับรถเหมือนกันแต่รถนั้นระเบิดไปแล้วเนี่ย TXT T by T ใช่ไหมก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับ reaction เพลง Loser Lover ของ Tomorrow by Together วู้สำหรับเพลงนี้เนี่ย มันคงสไตล์แหละนะ มันเป็นแบบแนวของ T by T ชัดเจนเลยนะ แต่ว่าผมแบบรู้สึกไม่ค่อยชอบนะ รู้สึกชอบเพลงอ่า I Know I Love You มากกว่านะ ไปในส่วนของ member เลยแล้วกันนะผม คนแรกก็ซูบินนะ ซูบินนี่คือแบบหวานเจี๊ยบนะ คนนี้หน้าตาแบบหล่อแบบสุภาพบุรุษอะ feel แบบประมาณนั้นนะบอกไม่ถูกเหมือนกัน คนต่อไปนะยอนจุนนะ คนนี้หน้าโคตร fierce อะของจริงจัดคนนี้ถ้าผมตามจริงจังนะน่าจะ main คนนี้นะสำหรับช่วยยอนจุนนะ คนต่อไปนะบอมกยูนะ คนนี้ก็ออกหวานนะ ในสายตาผมหน้าดูแบบว่าออกทรงน่ารักนะ ต่อไปก็แทฮยอนนะผม คนนี้นึกชื่อไม่ออกเลยแบบโหไม่มีชื่อแล่นมาเลยนะ แทฮยอนก็เท่นะคนนี้ ในเนื้อเรื่องก็แบบว่า รู้สึกเหมาะมากนะ เล่นสเก็ตบอร์ดคนต่อไปนะผมฮิลนิ่งไคนะครับ คนนี้ได้ซีนใน อ่า Girl Planet ด้วยนะ เพราะว่าน้องไปแข่ง มีซีนออกนิดหน่อยนะครับ รู้สึกว่าตัว เอ็ม วี กับ อ่า ตัวเพลงเนี่ยทำออกมาได้เข้ากันดีนะครับ ไหลลื่นนะ ถึงแม้ว่าจะฟังเนื้อเพลงไม่เข้าใจก็ตามนะ แต่มันต้องสื่อตามชื่อเพลงอยู่แล้วนะครับ
Yes.
ถือว่าดีเลยนะ เอ็ม วี นี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม อันยอง